นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ที่บนนี้ก็ยังมี แดดอยู่นะครับ แล้วก็มีเงาครับเงาของเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่นะครับ ไม่รู้ว่า วัตต์จะหายไปเยอะหรือเปล่า แต่ช่วงกลางวันนะครับ ก่อนจะสี่โมง ครับตั้งแต่ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น ที่นี่โล่งเลยนะครับ ที่นี่จะโล่งเลย ก็หันไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ หลังคา ก็ถือว่า พอได้จะพอได้มุมนะครับ พอในมุม กับแผงที่ใช้นะครับ เป็นแผง mono half cell ขนาด ห้าร้อย ห้าสิบ วัตต์นะครับจำนวน สิบ แผงอนุกรมกันมาเลยนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆยังไงเดี๋ยวก็ทำเป็นสอง string นะครับ string ละห้าแผงทำเป็นสอง string แรงดันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่กระแสเยอะ ก็น่าจะได้อยู่กับสิบแผง แผง tier one นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้มาติดระบบ ไฮบริด ออฟกริด นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ Anern นะครับ รุ่นนี้ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ก็ติดตั้งได้ประมาณนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงมาแล้ว แล้วก็ ต่อเข้าเครื่องชาร์จลงแบตอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ มีไฟจากแผง มาที่ สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับ แรงดัน สามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ อันนี้ สิบ แผงนะครับ แผง ห้าร้อยห้าสิบ สิบ แผงอนุกรมกันมานะครับ แดดสงสัยจะ โดนบังแล้วนะครับ กระแสแผงมาที่ หนึ่งจุดสอง วัตต์มาที่ สี่ร้อย กว่าวัตต์ นะครับ ชาร์จลงแบตที่ สี่ แอมป์ อ่า ชาร์จลงแบตที่ สองร้อยแปด วัตต์ ก็ จะเสร็จก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อ ไฟด้าน เอ ซี out ครับ แล้วก็ เอ ซี in เอ ซี out ต่อเข้ารางนะครับ แล้วก็เดินท่อลงมา เดินท่อไปนู่นนะครับ พอดีจุดเชื่อมไฟนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ด้านนอก เดี๋ยวผมจะเอา เอ ที เอส ไว้ข้างนอกนะครับ เป็นตู้ เอ ที เอส ที่วางอยู่จุดนั้นนะครับ เอา เอ ที เอส ไว้ข้างนอก แล้วก็ ตัดสายช่วงที่ ต่อเข้าบ้านเลยนะครับ จากหม้อมิเตอร์มานะครับ จะมีจุดต่ออยู่จุดนู้นก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งไฟในบ้านครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี ครับ ติดฝาผนังแบบนี้เลย มี Active Balance มี Smart บี เอ็ม เอส Breaker เอ็ม ซี ซี บี ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ เนี่ยนะครับ สายก็เป็นสายทองแดงเต็มนะครับ เบอร์ สิบหก ต่อลงมา เข้าเครื่องเลยนะครับ ส่วนสายแผงโซลาร์เซลล์ก็จะใช้เบอร์หกนะครับ ผมไม่เคยใช้เบอร์สี่นะครับ ใช้เบอร์หกมาตลอด จากแผงมานะก็มาเข้าฟิวส์ก่อนนะครับ จากฟิวส์ก็เข้า surge แล้วก็เข้า เบรกเกอร์นะครับ จากเบรกเกอร์ออกมา ก็มาเข้าที่ใต้เครื่อง นะครับ ก็ติดมาหลายตัวแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีเวลารีวิว นะสำหรับยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ติดต่อจาก ตัวแทนจำหน่ายที่อยู่จังหวัดระยองนะครับ ก็ อยากได้ก็สั่งผ่านผมได้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ มีมาหลายรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ราคา หมื่นสี่พัน ไปจนถึง ราคา หกเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ทักมาถามได้นะครับ ที่หน้าเพจ Facebook ของผมนะครับ ช่างเอ๋ลำพูนโซล่าเซลล์เดี๋ยวจะลงรูปไว้ที่หน้าเพจด้วยว่ามีอินเวอร์เตอร์ตัวไหนมาใหม่นะก็ ฝากกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีหลายคนถามแน่นอนนะครับ ว่าติดลงตู้แบบนี้ มันจะไม่ร้อนหรือไงนะครับ มาดูนะครับ ผมเจาะใต้แบบนี้โล่งๆไว้นะครับ เพราะว่าจุดนี้ต้องมีฝนสาดแน่นอนครับ ผมติดไว้นอกบ้าน นี่นะครับ ก็ใช้ตู้กันน้ำครับ แล้วก็ปิดไว้ ด้านใต้โล่งๆนะครับ เพราะว่าพัดลม เขาดูดออกนะครับ ลมก็จะเข้าด้านบน นะ เวลา อยู่บ้านนะครับ ก็จะให้ลูกค้าแง้มแง้มฝาไว้นะครับ แต่เวลาฝนตกก็ปิด บ้านหลังนี้มีคนอยู่ตลอดครับ ไม่มีปัญหา ส่วนตู้เบเกอร์ก็เป็นตู้ปิดเลยนะครับ มีรูระบายอยู่จุดนี้นิดหน่อยครับ มีระบายอยู่จุดนี้นิดหน่อย จะมีตู้เบเกอร์ด้านในอีกทีนะครับ เป็น ตู้สองชั้น เนี่ยครับ ก็ ค่อนข้างจะมาตรฐานเอาใส่สองชั้นนะครับ ด้านในนี้อีกทีเนี่ยนะครับ แล้วก็ ฝาหน้าของ ตู้แบตนะครับ เดี๋ยวจะใส่ มิเตอร์ capacity ไว้นะครับ เพื่อดูแรงดันและเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จริงดูผ่านแอปก็ได้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้เหล็กอย่างหนานะครับ ตู้นี้เป็นเหล็ก ปานกลางนะครับ ไม่ถือว่าบางมาก มันมีหลายไซส์หลายรุ่นหลายเบอร์ อันนี้ช่างก็กำลังจะเดิน สายเมนนะครับ ไปจ่ายเข้าบ้าน ทั้งไปและกลับ สี่เส้นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าลองระบบเต็มๆ เดี๋ยวมารีวิวกันอีกที ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ
เบอร์อย่างไรนะเบอร์หก เบอร์หกอีก เพราะเขายังเขาเบอร์สี่เนาะ